สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ผมสิพามาขอเลข เลขเด็ด <laughs> เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง เบิ่งเอาเองนะครับ มาขอเลขเด็ดอยู่แถวนี้ครับ วัดป่าบ้านกุดน้ำใสนะครับ บรรยากาศ เย็นสบาย โอ้ เบิ่งเอานะครับ ผมมาเบิ่งสองเที่ยเลยได้ครับนี่ แสดงว่าเพิ่นให้สองตัวนี่แหละ เพราะมันไหม้บ่เหมือนแล้ว มันดับแล้ว นี่ครับ ผู้ใดหมานผู้ใดโชคดีก็ ขอส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยด้วยครับ <laughs> ให้ยายเพิ่น นะครับ ขอให้โชคดีหมานๆครับพี่น้อง